ตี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 
เอาตะกร้อมาดีกว่า
ตะกร้อไม่มีค่ะที่บ้านอ่ะ
ไม่มีจริงอ่ะ
เออ
มันตะกร้อไม่มีเครื่องบดมันฝรั่งมันยังมีเลยมันไม่มีตะกร้อได้ยังไง
มันมีแต่แม่ไม่ได้เอามาไม่ได้อยู่ในนี้แล้ว ก็อยู่ในห้องเก็บของแล้ว จะให้ไปเอาไหม
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปแล้วเอาอีกสองวันค่อยออกมา
เออ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเกษียณสำราญแม่ชีและก็ก๊อตจินะคะจะมาทำอะไรเหรอคะคุณแม่เราจะมาเล่นหมากขลุมกันเหรอคะรู้จักหมากขลุมไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หมากหลุม มา
ที่เอาลูกแก้วมาหยอดหยอดหยอดสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างนี้
อ๋อเหรอไม่เคยเล่นจ้ะ เหรอไม่เคยเล่น
เด็กๆเล่นอะไร
ก็ไปขี่จักรยานกับพวกผู้ชาย พวกเด็กผู้ชายแถวบ้านขี่จักรยานยิงนกตกปลาไปจับปลามาผ่าท้องวิ่งเข้าสวนโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนซีรีส์เรื่องหนึ่ง
อ๋อโถ โถ โอ้
เรื่องไอ้เจ้าชายบนไอ้ห้องใต้หลังคา
อ๋อ
เออนางเอกจะพาไปยังไงรู้ไหมไปกดกิ่งชาวบ้านไงพอเขาออกมาเสร็จแล้ววิ่งหนีเหมือนแม่เลย
ยังไง อืม อืม อืมอ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะน่าจะสนุกกว่าการที่เราจะมาทำอาหารกันในวันนี้
เออไม่ต้อง
ไม่ต้องโอเคมีอยู่ episode หนึ่งเราไปรื้อหลังบ้านแล้วก็ค้นพบว่าเฮ้ยบ้านเรามีขุมทรัพย์หลายอย่างเหมือนกันนะโดยเฉพาะไอ้พวกเครื่องเคราต่างๆที่เป็นเครื่องที่จะเอามาทำนู่นทำนี่เช่นหม้อโป๊ะแตกเอ่ยเช่นเครื่องไฟฟ้าที่เอามาทำแซนด์วิชเอยอะไรเอยหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องทำทาโกยากินี่แหละที่มันซ่อนอยู่
ไม่ใช ตัวเองเคยพูดไงว่าแม่มีเครื่องทาโกะ
ก็มันซ่อนอยู่ไง
เออมีเครื่องทำทาโกยากิอะไรเงี้ย
เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยเรียกเขาว่าพี่ก็ยังได้
แฟนคลับก็เลยบอกว่าเอามาทำทาโกยากิอะไรอย่างนี้
อืมอันนี้ซ่อนอยู่ตรงไหนพูดมาก่อน
มันก็อยู่ในตู้เก็บของนั่นแหละ
มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นเราไม่ได้เอามาเฉย
อืมไม่ได้เอาออกมาเพราะว่าไม่ได้ใช้เคยใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย
อืม เคยใช้ด้วยเหรอไม่เห็นเคยกินเลย
จริงเหรอ
อืม
จำได้ป่ะ
ไม่เคยกินทาโกยากิเลยบ้านนี้
แล้ว แต่แต่แม่แม่ยังไงรู้ไหม
ไม่รู้
แม่เพิ่งรู้ไงว่าเครื่องทาโกะมันมีจานร้อนด้วย มีกระทะร้อนเนี่ยเอามาผัด
อ๋อเราเอามาทำเป็นไอ้นี่ได้
เออเนี่ยดูสิเนี่ยคู่มือยังอยู่
พวกย่างเนยไงเอย่างเนยอะไรอย่างงี้ไง
<laughs> เออ หมูสามชั้นย่างแล้วห่อเออกินกับกิมจิเมนูต่อไป
เออ ไม่แต่ย้ายบ้านแล้วเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะค้นพบว่ามันเอามาทำอะไรได้บ้างอะ
ย้ายไปไหนคะ
ทำทาโกะ
จะให้แม่ไปอยู่บ้านคนชราเหรอ
เออไม่ได้พูดนะเอ่ยปากมาเองนะวันนี้ทำทาโกยากิก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
จ้า
ส่วนผสมของแป้งทาโกะมีอะไรบ้างเบนโตะลูกหนูอยู่ตรงนี้ทำไมโอ้มันหนูร้อนไหมลูกมันเศร้าเนาะยังไงอะ
เออ ดูดูดูผ้าหน่อยสิ
มองกล้องนี้มองกล้องมอง
ดูผ้าหน่อยสิ
มองกล้องนี่ครับ
ไหนดูผ้าหน่อยสิ
โอ้มันเศร้าเนาะไหน
ดูผ้าหน่อยสิเปียกไหม
ได้ยังไง
สงสัยมานั่งให้แม่เปลี่ยนผ้าป่ะ
เออเปียกแล้วไปเปลี่ยนผ้าก่อนไปไปเปลี่ยนก่อนนะ พักเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เบนโตะแป๊บนึงนะ
พี่ก้อนเขากลัวจูบวม
อ๋อ มาทำส่วนผสมของแป้งทาโกยากิกัน
จ้า
อืมอืม
มีไข่ไข่สองฟองนะคะ
ไข่ไก่สองฟองใส่ลงไป
ไข่ไก่สองฟองอ่ะดูโพย
อืม อ่ะ
แล้วก็ตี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 แล้วก็ใส่เอ่อ
ไข่ไก่สองฟองอันนี้น้ำซุปอะไรอ่ะ
น้ำซุป สมมุติว่าเราซื้อปลาโอมาเนี่ยเราก็เอามาต้มเป็นน้ำซุปได้
ก็ได้หรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จก็ได้
ซื้อสำเร็จก็ได้สมัยนี้โอ้โหง่ายจะตายเลยของมีสำเร็จ
ถูก ไม่ใช่ สมัยนี้ง่ายจะตายไปซื้อทาโกยากิกินก็ยังได้เลยเราไม่เห็นจะต้องมาทำเองเลย
เออ
อืมน้ำซุปนี่เท่าไหร่
น้ำซุปนี่สักห้าสิบกรัม
ห้าสิบกรัมเพราะว่ามันเค็มอยู่แล้วอันนี้เป็นน้ำซุปเข้มข้น
ใช่แป้งร้อยห้าสิบกรัมผสมแป้งแล้วก็น้ำแล้วก็ไข่ตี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 
เอาตะกร้อมาดีกว่า
ตะกร้อไม่มีค่ะที่บ้านอ่ะ
ไม่มีจริงอ่ะ
เออ
เราไม่มีตะกร้อจริงอ่ะ
จริง
งั้นเอาลูกบาสมาไป
เออมีอ่ะแต่หาไม่เจอ
มี มี
เออไม่ใช่มันจะต้องไปค้นในห้องเก็บของแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แม่เอามาแล้วเหรอ
มันตะกร้อไม่มีเครื่องบดมันฝรั่งมันยังมีเลยมันไม่มีตะกร้อได้ยังไง
มันมีแต่แม่ไม่ได้เอามาไม่ได้อยู่ในนี้แล้วก็อยู่ในห้องเก็บของแล้วแม่ลืมไปไงไม่งั้นก็เอาตะกร้อไฟฟ้ามาตีก็ได้จะให้ไปเอาไหม
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปแล้วเอาอีกสองวันค่อยออกมา
เออ
อ๋อเราต้องเอานี้ไปกองก่อนเหรอ
ต้องไปกองเดี๋ยวแป้งกองอีกทีนึงแล้วก็เติมน้ำซุปได้ เพื่อความเพราะเราไม่ได้ใส่อะไรปรุงรสที่เค็มกว่านี้
ก็คือเราต้องปรุงรสแป้งให้เสร็จเรียบร้อย
ปรุงรสแป้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนใส่ผงฟูจ้ะ
ผงฟูเท่าไหร่
ผงฟูอ่าหนึ่งช้อนชาค่ะ
ช่วยด้วยฟูใหญ่เลย
อืม
อ่ะกองใส่นี้ดีกว่า
อืม
เราจะได้เท
กองใส่นี่เออตีก่อนสิเดี๋ยวคนอีกสักให้มันเข้ากันก่อน
อ่ะ เข้าแล้ว
ลงสิมันจะไม่
ลงถ้วยเหรอ
เอา
ลงโต๊ะเร็ว
ตอนหยอดแม่ยังใช้อันนี้ <laughs> นี่หยอดแป้งก่อนแล้วค่อยใส่
อ้าวแล้วไอเนี่ยแล้วไอไอปลาหมึกปลาหมึกอ่ะ อ๋อใส่แยกเหรอ
อ่ะกองมาเออเล่นขายของรีบๆไง วันนี้เล่นแบบเร่งด่วนไง
งงอันนี้สุดเลยแทนที่เราจะไปจัดเป็นไฮทีเราเอามาหยอดแป้งทาโกยากิ
ไม่คืออันนี้มันเป็นกาที่ไม่ค่อยได้ใช้งานไงแม่ก็เลยเอามาประดิษฐ์เพราะว่า เขาจะใช้ใส่
แล้วทำไมเราไม่เอาอันนี้หยอดไปเลยเมื่อกี้
ใช้ใส่ขวดบีบ
ทำไมเราไม่เอาอันนี้หยอดไปเลยอ่ะ
มันกว้างไป อ่ะเร็วๆอ่ะเช็ดโต๊ะเทมาให้หมดสิขั้นตอนต่อไปก็คือทาน้ำมันวอร์มเตาไว้ให้มันร้อน
โอเค ไอ้เครื่องต่างๆที่จะเอามาทำทาโกะก็มีอันนี้เป็นปลาหมึกยักษ์เนาะอันนี้เป็นกะหล่ำอันนี้เป็นขิงดองเป็นสาหร่ายเป็นหัวหอมเป็นปลาโอแห้ง
ปลาหมึกยักษ์นี่เหมาะสำหรับผู้ชราป่ะเนี่ย
ร้อนแล้วเหรอ
ร้อนแล้ว ยังไม่พลิกนะคะโรยของก่อนโรยผักโรยพวกผักโรยผักโรยอะไรให้ไปก่อนผักโรยไปเยอะๆเลยค่ะโรยไปเยอะๆเลยค่ะลูก ไม่ต้องห่วงเครื่อง
แป๊บหนึ่งกินอันนี้ปะไก่ผัดขิงปะใส่ขิงเยอะนะ
อ่าอ่าสลับสลับ
<laughs>
เออนี่กำลังจะทำเมนูไก่ผัดขิงใส่เหล้าด้วยนะสำหรับ
หนูทำไก่ผัดขิงป่ะมันขิงมันเยอะมากเลยพลิกไม่ได้เดี๋ยวเราเอาไอ้กระทะที่เราเห็นตอนแรกนั้นมาคว่ำออกมาเลยจบจบทำครึ่งเดียวพอแล้วเดี๋ยวค่อยเอาประกบกันเอากาวมาทามันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ
เตรียมจานยัง เตรียมจานยัง
เตรียมใจคือก่อนต้องพลิกเตรียมใจก่อน เตรียมใจคือพลิกก่อนเดี๋ยวเพิ่งเตรียมจาน
เธอพลิกมาให้ได้สี่ห้าองศาก่อนสี่ห้าองศาสี่ห้าองศา
ยังยัง ร้อนไอ้นี่อยู่
ขนาดนี้ก่อนนะคะ โอเคไหมนี่อย่างนี้เห็นไหมอุ้ยสวยเลยเนี้ย
โอ้แต่แล้ว เหมือนเล่นเกมแล้วอ่ะ เหมือนเล่นเกมแล้วว่าต้องพลิกให้ทันอ่ะ
เร็วเร็วแกเร็วเร็วโอ้ยเป็นไม่ใช่เป็นโต๊ะพี่ก๊อตทำเละหมดเลยตรงเนี้ย
อืมนี่เป็นโต๊ะแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับเอาแค่สี่ห้าองศาที่แม่บอกนี่นี่นี่เธอดันลงไปอย่างนี้เออดันลงไปอย่างนี้นะ ดันลงไปอย่างนี้ ให้มันไปเงยอีกข้างหนึ่ง
กระทะนึงเราทำกินคนเดียวเราก็อิ่มเหมือนกันเนาะเราก็นั่งทำไปเรื่อยๆแป๊บเดียวมือหนึ่งเหมือนการแข่งขันอะไรสักอย่างมัน
เนี่ยไอ้ตรงที่เป็นมุมมุมเตาอ่ะมันจะความร้อนมันจะยังไม่มา
โอ้มีหน้าไปซื้อในตลาดทำไมยืนรอนาน เสร็จเรียบร้อยนะคะทาโกยากิเนาะน่ารักอะกรุกกริกกรุกกริกเอ้ยทำกินเองที่บ้านก็ได้
กรุบกริบ
เมื่อกี้ทำไปประมาณสิบกว่าชิ้นไม่ใช่เหรอคะทำไมเหลือแค่นี้
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวเราเอามาทำเป็นข้าวผัดอีกทีนึงเพราะว่ามันแบบว่าหมุนหมุนขึ้นมาแล้วก็มันแบบว่าเอ่อมีชิ้นส่วนหลุดกระจาย
ได้ คือต้องไปกิ้งใหม่
กิ้งกิ้งใหม่อะเนาะหรือไม่เอาไอ้นี่ไอ้สกูปไอติมอะเอามาตัดอีกทีนึงแล้วก็เอามาโบะลงมา
เออต้องไปกิ้งใหม่ แม่ไปกิ้งใหม่ได้อีกทีนึง
อ่าใส่ซอสดีกว่า
ปรับ เออ มาปรุงแต่ง
อืม
แหมชามนี้พอดีเลยนะ
เหมือนเลยอ่ะเหมือนที่เขาขายเลยอ่ะ
ชาม เอ้าเขาโรยแต่นี่เหรอเขามีโรยเออ ซอสดำไปยังโรยไปแล้วซอสดำปลาแห้งโบ๊ะโบ๊ะให้มันนี่
อ่าไม่ได้ มาเรามาชิมกันค่ะทาโกยากิของเรา
ขั้นตอนสำคัญเลย
ตกแต่งก็ส่วนตกแต่งนี่เราบีบซอสเพิ่ม
แล้วเมื่อกี้ไม่ใส่เยอะๆเลยจ๊ะ
มันไม่สวย
อ้ามอ้าม
นะ
อยากชนอยากชน
อยากชนเนาะชนเนาะ
อืม อืม
ร้อนร้อนร้อน
ไม่บอกว่ามันยังร้อนอยู่อ่ะ
ร้อนแต่แม่กินไม่เห็นร้อนเลย
อืม
ทำไมลูกมันยังร้อนอยู่อ่ะ
คนละลูกนะอืมต้องใส่
อืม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 อร่อยอืมเหมือนเลย
อ่ะทุกอย่างที่เราทำก็ต้องเหมือนสิคะ
อืมเหมือนเลยเหมือนที่เราขายในตลาดเลยอ่ะเคยกินปะเหมือนเลยอ่ะ อืมอร่อยนะคุณผู้ชม
อืมโอ้เหรอ
นี่ไงเห็นไหมล่ะเจอลูกร้อนแล้วเป็นยังไงอืมลูกแรกไม่ร้อนเป็นไงเจอลูกที่สองเข้าไป
เออ
อ่ะคุณผู้ชมบ้านใครนะคะบังเอิญบังเอิญมีกระทะทาโกยากินะคะก็สามารถไปทำตามเราได้
อีกอันหนึ่งนะแม่ว่า
อะไรอืม
ถ้าไม่มีกระทะทาโกะเนี่ย
อืม
เตาขนมครกก็ได้
อ่าก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็
มีบางคนที่เขามีเตาขนมครกที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใครนะคะที่บังเอิญบังเอิญมีเตาขนมครกอยู่ที่บ้านนะคะก็สามารถนำมาดัดแปลงทำเป็นทาโกยากิได้เหมือนกัน
อืม ทำได้เหมือนกันเพราะมันเป็นหลุมไงแล้วเราก็ใส่
ทำได้เหมือนกันน่ะรู้แต่ว่าบังเอิญมีเตาขนมครกอันนี้ยากแล้ว
อืมไม่ยากหรอกบางคนอ่ะ
เออ แสดงว่าบ้านเรามีว่ะแสดงว่าบ้านเราต้องมีเตาขนมครกว่ะอ่ะโอเคไปลองทำตามกันได้นะคะครั้งหน้านะคะแม่ชีแล้วก็ก๊อตจินะคะจะทำอะไรต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้อง
กดไลค์ค่ะกดแชร์ค่ะกดกระดิ่งกด subscribe เอ๊ะ
เนาะ
กระดิ่งไปก่อน
โอ้
พูดผิดเอาใหม่
ตายแล้ว
ค่ะกดไลค์ค่ะ
ความร้อนทำให้เสียงหาย
กดแชร์ค่ะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งให้แม่ด้วยนะคะ
ค่ะเจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยนะ
นี่
อืม
พูดถึงอะถ้ากินถ้าผู้สูงอายุอะต้องกินเป็นแบบปูอัด